เราจะมาพูดถึงการใช้ template นะคะแม่แบบนี่แหละเราจะไปดูกันว่าแม่แบบคืออะไรเราก่อนเราจะทำก่อนเราจะผลิตอะไรเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะขายอะไรขายให้ใครถูกไหมไอ้ digital product มีเยอะมากก่อนอื่นเราจะขายอะไรแล้ววันนี้ป๊อบเลือกตัวที่เป็น template มาให้พวกคุณดูเราจะไปทำ template ขายอะไรวันนี้เลยยกตัวอย่างที่ใกล้ที่สุดแล้วพวกคุณทำได้บอกเลยนะยุคนี้มันมาไกลแบบไกลของไกลอ่ะคือถ้าคุณอยากสร้างทรัพย์สินดิจิตอลแบบที่ป๊อปทำคุณไม่จำเป็นที่จะต้องวาดรูปเก่งคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งฝึกเขียนตัวอักษรนั่งฝึกวาดรูปอีกต่อไปเพราะตอนนี้เราสามารถที่จะใช้ canva เราที่เคยเป็นคนใช้ canva สามารถที่จะเอาแม่แบบของ canva ออกไปทำทรัพย์สินดิจิตอลแล้วขายบนตลาดได้ซึ่งเราบอกเลยจริงๆแล้วคือฝรั่งเขาทำมานานมากแล้วอ่ะคราวนี้เรามาดูนะคะ template ของ canva มีอะไรบ้างเริ่มจากอันแรกที่ทุกคนต้องได้ใช้แน่นอนคือโซเชียลมีเดียโซเชียลมีเดียมีอะไรไม่ว่าจะเป็น IG Story IG Post Facebook Post และอื่นๆอีกนะอันนี้เป็น template ที่ อยู่บน Canva ใช่ไหมเราไปดูบนตลาดจริงนะคะนี่เอาตลาดจริงมาให้ดูด้วยนะนอกจาก Canva ที่เราจะนั่งทำรูปทำโพสทำ template เหล่านี้แล้วนี่บนตลาดจริงเขาขายอะไรเห็นไหมอันนี้คือเป็นตลาดที่ส่วนหนึ่งบ๊อบก็อยู่บนนี้แหละร้านของบ๊อบก็อยู่บนนี้แหละตลาดที่อยู่บนเว็บจริงๆที่เขาซื้อขายกันจริงๆที่คุณเห็นนี่แหละมันไม่ได้มีแค่ใน Canva นะเขาสามารถเอา template จาก Canva ออกมาแล้วก็เอามาขายบนนี้เนี่ยคุณดูนะเซตเนี้ยได้180 บาท180 บาทนั่นคือต่อ1ดาวน์โหลดนะคะอย่าลืมนะต่อ1ดาวน์โหลดแล้วถ้าเซตเนี้ยขายได้สัก10ดาวน์โหลดอ่ะก็เป็นพันแล้วนะอันนี้คือตัวอย่างของ template ที่เป็นโซเชียลมีเดียนะคะนอกจากโซเชียลมีเดียแล้วทำอะไรต่อได้เราสามารถที่จะมาทำ Presentation สำคัญมากก็บอกเลยเดี๋ยวนี้การที่เราจะทำ Present 1 Present เนี่ยต้องใช้พลังงานมากถ้าแต่ก่อนนะแต่ตอนนี้คุณสามารถมาใช้ Canva ทำ Presentation ได้ทั้ง PowerPoint และ Keynote ถูกต้องไหมนอกจากนั้นนะ Present ที่คุณทำหรือว่าคุณเริ่มทำคล่องอ่ะคุณแค่มาทำแม่แบบแล้วคุณเอาไปขายเอาลิงก์ไปขายบนตลาดได้มาดูต่อนะคะเอาตลาดให้ดูด้วยนอกจากที่เราเห็นอันนี้คือที่คุณเห็นนี่คือมันอยู่บน Canva ใช่ไหม present เหล่านี้เราสามารถทั้งทำทั้งขายได้บอกเลยไปดูที่ตลาดกันเฉพาะตลาดที่คุณเห็นอันนี้คือ present อย่างเดียว present ที่ใช้ได้ทั้ง Keynote เห็นนะมีทั้ง Keynote มีทั้ง PowerPoint นะทั้งหมดเนี้ยอยู่บนตลาดจริงแล้วก็ทำง่ายๆจาก Canva ด้วยนี่ไงทำไมว่าถึงต้องเอาตัวนี้มาบอกเพราะว่ามันง่ายแล้วมันใกล้กับพวกคุณมากที่สุดแล้วไม่ต้องไปเสียเวลานั่งทำไปฝึกเรียน InDesign ไม่ต้องไปเสียเวลาฝึกเรียนพวกโปรแกรมหลักใหญ่ๆเอา ง่ายๆว่าอันนี้คือใกล้มากแล้วที่ป๊อบบอกว่ามันเลยจุดที่เราจะต้องมานั่งฝึกนั่งวาดแล้วอะมันเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยไปต่อได้เลยอะแค่เราจัดวางเป็นนอกจากตะกี้ template Presentation ใช่ไหม Keynote แล้วก็ PowerPoint สำคัญถัดมาเป็นสิ่งที่ถ้าทุกคนจะทำหนังสือสักเล่มหนึ่งเมื่อไหร่คุณก็ต้องนึกถึง template ที่ใช้ทำหนังสือใช้ทำ e-book ใช่ไหมอันนี้คือตัว e-book ที่เราสามารถจะไปต่อยอดได้อันนี้คือ product ทั้งหมดที่ป๊อบอะ search มาให้หาข้อมูลมาให้แล้วว่ามันเป็น product ที่ถ้าคุณทำได้แล้วคุณอะแค่มาวางแม่แบบไปทำ template อะไรพวกนี้เสร็จแล้วคุณสามารถจะเอาลิงก์เหล่านั้นอะไปขายได้บนตลาดเดี๋ยวเราไปดูกันไหมเราไปดูอันนี้ e-book ใช่ไหมไปดูตลาดบนตลาด e-book อันนี้คือเฉพาะ e-book อย่างเดียวและ e-book ขายได้ราคาด้วยนะคุณดูราคาดิเล่มนี้เท่าไหร่ 1,300 ดู best seller best seller best seller หมายความว่าเขาขายได้อย่างต่ำ 40-50 โหลดต่อเดือนแล้วคุณดูราคานะคุณดูอันนี้นะ409 บาทลองคิดกันเล่นๆสมมุติว่าหักค่าทุกอย่างแล้วเอาเป็นว่ารวมและเหลือๆแล้วอ่ะ300ต่อ1โหลดแล้วเดือนหนึ่งจะต้องขายได้ประมาณ40ดาวน์โหลดมันถึงจะเป็น best seller ขั้นต่ำนะ40ดาวน์โหลดนั่นแหละคือเงินที่ได้เฉพาะชิ้นนี้ชิ้นเดียวต่อเดือนไม่งงใช่ไหมอันนี้คือเล่าเรื่องรายได้ให้ฟังไปต่ออันนี้คือ e-book นะเราขายไส้ข้างในนะนอกจาก e-book แล้วทำอะไรต่อ planner แล้วบ๊อบบอกเลย planner เมื่อก่อนอะทำยากมากคือถ้าเราไม่ได้อินมากนะถ้าเราไม่ได้เป็นสายที่แบบว่าชอบจดหรือว่ามีวัตถุดิบเก็บไว้อยู่แล้วอะกว่าเราจะได้ planner เล่มหนึ่งอะทำโคตรยากบ๊อบบอกเลยแต่ถามว่ามันดีไหมคือมันดีตรงมันได้ราคามันดีตรงมันได้แบบทำครั้งหนึ่งแล้วมันขายได้อีกยาวแหละ planner อะแต่ว่ามันเหนื่อยมากเพราะคุณลองดูนะ planner หนึ่งเล่มใช่ไหมจะต้องใช้เวลาจะต้องมีอย่างน้อย365 หน้าอันนี้คืออย่างน้อยนะเพราะมันเป็น planner แบบเล่มเต็มใช่ไหมที่ความยากคือถ้าเราไปทำไฟล์ทุกหน้าทุกหน้าทุกหน้าเราต้องทำไฟล์อย่างน้อย365ไฟล์ทุกหน้าทุกหน้าทุกหน้าแต่พอเรามาถึงในจุดนี้ถ้าคุณอยากได้ planner สักเล่มหนึ่งคุณแค่ไปใช้เครื่องมือที่เขามีให้เราหมดแล้วจากนั้นคุณก็เอาอันนั้นแหละมานั่งออกแบบมาเพิ่มมาแต่งมาเติมมาใช้แบบจิบดอกไม้ใบไม้อะไรทุกอย่างมาแล้วคุณก็เอามาตกแต่ง planner ของคุณแล้วได้ planner ของคุณออกมาเลยเล่มหนึ่งแบบง่ายๆเราบอกเลยว่าตลาด planner อ่ะคือแบบขายได้ทั้งปีเพราะฉะนั้น planner เนี่ยคือเป็นตลาด best seller ที่ขายดีเพียงแต่ว่าถ้าเราไปผลิตเองหรือเราไปทำเองค่อนข้างที่จะขายยากมากๆเพราะว่าไม่ใช่ขายยากค่อนข้างที่จะแบบใช้เวลานานใช้เวลากว่าจะได้แต่ละเล่มแล้วไหนจะใส่ลิงก์อีก มันจะมีลิงก์มีอะไรอีกนะ เพราะฉะนั้นเราจะบอกเลยว่าถ้าอยากลองทำ planner สักเล่มหนึ่งเอาใช้ของตัวเองก่อนนะคุณไปลองที่ Canva ก่อนก็ได้ แล้วถ้าคุณอินกับมัน เพราะ สิ่งเหล่านี้พอคุณเห็นคุณอินมากๆแล้วคุณอยากจะไปลองใช้โปรแกรมใหญ่เพิ่มอะไรเงี้ยค่อยไปต่อไปผลิตเพิ่มต่อได้เห็นไหมถัดมานอกจาก planner แล้วมีอะไรอีก board brand จริงๆมันก็คือ brand kit เดี๋ยวเราไปดูที่ brand kit คืออะไรจริงๆว่าบอกเลยนะว่าไอ้ product ตัวนี้เป็น product ที่ทำให้แบรนด์หลายๆแบรนด์เขาจะต้องใช้จริงๆมันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบรนด์ใหญ่ๆเราเองที่เป็นคนเริ่มต้นสร้างแบรนด์หรือแบรนด์ออนไลน์อะไรของเราทั้งหลายแหล่นี่แหละสร้างตัวตนของเราแล้วเราอยากจะมีโทนสีเห็นไหมเราอยากจะมีโทนสีที่เป็นโทนสีประจำเราอยากจะมีโลโก้เราอยากจะมีทำให้เห็นภาพรวมของแบรนด์แบรนด์นั้นทำให้เห็นภาพรวมของบริษัทนั้นไอ้ตัว brand board ตัวนี้ผมบอกเลยนะเป็นอีกอันหนึ่งที่ลูกค้าใช้เยอะแล้วขายดีโอเคอันนี้คือบนตลาดเลยเห็นไหม brand board คืออะไรมันเป็นเหมือนภาพรวมของบริษัทเราว่าเราอยากได้สีโทนไหนโลโก้มีแนวไหนบ้างมีฟอนต์อะไรใช้สีโทนไหนบ้างแล้วรูปภาพเห็นไหมมันจะคือภาพองค์รวมของบริษัทเราทั้งหมดซึ่งอันเนี้ยเราสามารถที่จะไปผลิตแล้วก็เอาไปขายเป็นทรัพย์สินดิจิตอลของเราได้นะคะบนตลาดมีขายจริงด้วยเดี๋ยวนี้คือไม่ต้องไปทำยากอีกต่อไปบอกเลยว่าเนี่ยโปรแกรมทุกอย่างมารวมอยู่ในนี้แล้ว ถัดมาทีนี้เราจะพูดถึงเรื่องตลาดแล้วนะคะ เราพูดถึงเรื่อง product ไปแล้วคือเราจะขายอะไรไปแล้วเห็นไหมคราวนี้เราจะขายที่ไหนนี่แหละคือแหล่งที่เราจะสร้างรายได้เพิ่มตอนที่เราขายเราพูดถึงเรื่อง product สิ่งถัดไปก็คือการเรียนรู้วิธีการสร้าง product นะแต่เราจะยังไม่ต้องไปดูว่าเอ๊ะแล้วมันจะสร้างยังไงเราต้องไปเจอก่อนเราเจอแล้ว product เราจะผลิตอะไรแล้วตลาดมันอยู่ที่ไหน พอเรารู้ตลาดปุ๊บเราจะได้เจอว่าลูกค้าของคุณล่ะคือใครตะกี้จริงๆอ่ะคุณเห็นตลาดมาแล้วแต่ว่าเขาจะมาบอกอีกช่องทางเพราะเราก็จะใกล้ชิดตลาดอันนี้เลยแล้วทุกคนอยู่บนตลาดนี้แน่นอนแล้วคุณเริ่มได้เลยบอกเลยว่าโชคดีของเรามากๆทุกคนเราสามารถจะเปิดตลาดเราได้เราไม่ต้องรอใครมาประกาศโอเคปะที่แรกหนีไม่พ้นที่ว่าบอกว่ามันใกล้ทุกคนมากไงมันอยู่ใกล้เราเราใช้มันทุกวันนอกจากเราอ่ะจะแค่ไปใช้ IG เพื่อขายผลิตภัณฑ์ของเราแล้วอ่ะเราทำรูปของเราเสร็จแล้วเราเผื่อ template เหล่านั้นไว้ขายบน IG ของเราด้วยอนาคตเราสามารถที่จะเอารูปที่เราทำแม่แบบที่เราทำอ่ะไปพ่วงเอาไว้ในร้านของเราถ้าลูกค้าหรือใครชอบ template แบบที่เราใช้อยู่แม่แบบที่เราใช้อยู่ซื้อได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นตลาดแรกที่คุณเริ่มต้นได้เลยคือโซเชียลมีเดียฝั่งซ้ายฝั่งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใหญ่ๆอันเนี้ยเป็นบน Facebook ค่ะจริงอันนี้คือเป็นเพจฝรั่งแล้วคุณรู้ไหมว่าไอ้ template ที่เราเห็นคุณอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยแค่แม่แบบเนี่ยแค่ template เนี่ยมันแบบมันจะได้เหรอคุณเชื่อไหมคุณเห็นฝรั่งไหม template ที่เขาขายอ่ะไม่มีทางตันไม่มีคำว่าตันเพราะมันสามารถที่จะแตกย่อยออกเป็นหัวข้อไปอีกมันมี product เยอะมากอยู่ที่คุณน่ะจะโฟกัสที่อะไรอยู่ที่คุณจะทำเริ่มทำจาก product ตัวไหน ที่เหลือคือ up skill ตอนนี้คือแบบว่าอยากเริ่มอันไหนอยากทำอันไหนไปทดลองทำอันนั้นก่อน สิ่งเหล่านี้ที่คุณทำพวกนี้หรือว่าคุณชอบทำ present อยู่แล้ว คุณได้ทำอยู่แล้ว คุณต้องทำ present ส่งครู คุณเป็นครูต้องทำ present สอนนักเรียนสิ่งเหล่านี้ขายได้ทั้งหมดนะจ๊ะ มันอยู่ใกล้ตัวมาก แต่คือคุณไม่เคยรู้ว่าเราสามารถเอาไฟล์เหล่านี้มาเป็นแม่แบบแล้วไปทำขายได้ get ไหมถัดมาหนีไม่พ้นนะคะ Market Test Market Test คืออะไร จริงๆเขาจะบอกก่อนว่า Marketplace อย่าง Etsy อันเนี้ยมันก็คือคล้ายๆ Shopee Lazada ค่ะ ถ้าเป็นงานดิจิตอลอย่างสมมุติว่าบ๊อบอะอยากได้ฟอนต์สวยๆ สักฟอนต์หนึ่งอะบ๊อบก็จะมาที่ Etsy แต่ใน Etsy อะมันจะเป็นเว็บที่ค่อนข้างจะ worldwide ขายทั่วโลกนะคะเราถึงบอกไงว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งของงานตัวนี้เราไม่ต้องมานั่งรอเศรษฐกิจบ้านเรา เพราะว่าลูกค้าเราอยู่ต่างประเทศค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องตามคือตามข่าวฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปแล้วช่วงนี้เขาทำอะไรกันอยู่ จริงๆอ่ะตลาดยังมีอีกเยอะนะคะอันนี้เป็นตลาดหลักของดีไซน์เลยถ้าสมมุติว่าอยากจะได้งานสวยๆ งานวาดรูปสวยๆ งานดีไซน์สวยๆดีไซเนอร์ส่วนใหญ่จะอยู่ที่นี่นะคะทั้งหมดทั้งมวลที่เรากำลังคุยกันว่าเฮ้ยเราจะไปตลาดไหมเราจะไป Marketplace ไหนดี แต่คุณอย่าลืมสิ่งที่คุณต้องทำคือโซเชียลมีเดียด้วยนะ เพราะว่าอะไรโซเชียลมีเดียเอาแค่ Facebook อย่างเดียวเพจของ Facebook เนี่ยคุณสามารถที่จะสร้าง passive income ได้จากการยิง ad แล้วคุณก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งรอลูกค้าเมืองไทย คุณสามารถที่จะยิง ad ไปหาฝรั่งได้ แต่มีข้อแม้คือภาษาอังกฤษเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น skill ถัดไปที่คุณจะต้องเติมคือภาษานะจ๊ะ ไม่ว่าคุณจะทำขายที่ไหนไม่ยากโคตรง่าย เพราะภาษามันไม่ได้มีมากมายอ่ะ มันก็จะเป็นภาษาเฉพาะของการขายงานอ่ะ แค่นั้นเลยอ่ะ มาถึงที่สำคัญและใครที่จะเป็นคนซื้อของเรา <laughs> ก็คือคุณไง คนที่จะต้องมาใช้ template Canva ก็คือฉันไงทำไมว่าถึงให้ย้อนกลับมาหาพวกเรารู้ป่ะ ก่อนที่เราจะขายหรือเราผลิตอะไรแล้ว เราต้องรู้จักลูกค้าของเราก่อนใช่ไหม เพราะมันเกิดจากเรา เราจะต้องเป็นคนไปใช้งาน เราเป็นคนต้องใช้ เราจะเข้าใจมากที่สุดว่าเราเจอปัญหาอะไร เห็นไหมเราจะเข้าใจมากที่สุดว่าลูกค้าต้องการอะไร เพราะลูกค้าคือเรา และเราต้องการอะไรล่ะ เราก็จะไปผลิตอันนั้นออกมา กลับไปหาว่าลูกค้าของคุณกำลังเจอปัญหาอะไร ปัญหาคือเงิน ที่ไหนมีปัญหาให้คุณเดินเข้าไป ถ้าคุณเป็นคนที่แก้ปัญหานั้นได้ คุณจะมีโอกาสได้รับเงินทันที นี่คือขุมทรัพย์ เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาเรื่องของเราทำไมลูกค้าที่ซื้อคือคุณ เพราะเรานี่แหละ เรานี่แหละ ที่จะเป็นคนใช้รูปภาพใช้ template แต่ก่อนเราจะเป็นคนไปใช้อย่างเดียวใช่ไหมแล้วคุณลอง list ออกมาสิว่าตอนที่คุณใช้อ่ะหรือว่าตอนที่คุณไปหารูปอ่ะคุณเกิดจากอะไรบ้าง คุณมีปัญหาอะไรบ้าง เห็นไหมและปัญหาทั้งหมดที่คุณ list อ่ะมันคือสิ่งที่คุณเจอมันทำให้คุณเข้าใจด้วยว่าลูกค้าของคุณเขาต้องการรูปแบบไหน ลูกค้าของคุณเขาอยากได้ template แบบไหนที่ช่วยเขา ลูกค้าของคุณชอบสีแบบไหน เพราะว่าทั้งหมดนี่คือปัญหาของเรา เพราะเราทำมา มือใหม่ทำออนไลน์ ทำไม่เป็นไง พอทำรูปไม่เป็นก็ต้องหาตัวช่วย แล้วหาตัวช่วยจากไหนอ่ะ ก็ถ้าเขาไม่ไปฝึกทำเองเขาก็ต้องมาหาคนทำแล้วมันจะดีไหมถ้าเราเนี่ยสามารถเซิร์ฟสิ่งเหล่านี้ให้เขาได้ คุณก็ขาย template ไปเลย แล้วผมจะบอกอะไรให้ อันนี้คือ key ของ key พอคุณรู้หมดแล้ว ไอ้สิ่งที่คุณ list ออกมา มันคือปัญหาของคุณที่ลูกค้าก็ต้องเจอเหมือนคุณใช่ไหมทั้งหมดนั่นแหละคือ key ที่คุณจะเอาไปผลิตงานต่อคุณอยากได้แบบไหน คุณอยากได้สียังไง คุณเก็บไปเลย คุณเก็บพวกนี้ไว้เลย แล้วคุณทำที่คุณชอบ คุณทำอันที่คุณจะใช้ก่อน แล้วคุณก็เอาอันนั้นไปขาย คุณยังไม่ต้องไปอิงก็ได้ว่าลูกค้าจะชอบไหม ไม่ชอบไม่รู้แต่ฉันชอบอันนี้ ถ้าฉันทำออกมาสวยแล้ว ลูกค้าชอบเขาก็ซื้อ วันนี้คุณจะไม่มีอีกแล้วว่าฉันไม่รู้จะทำอะไรดี ฉันไม่รู้จะไปหาเงินจากที่ไหนดี งานเขาก็ต้องยกเลิก ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ ร้านก็ต้องปิด เพราะฉะนั้นมาเรียนรู้ไว้เลยจำไว้ วันนี้คุณยังไม่ขึ้นออนไลน์ วันหนึ่งคุณก็ต้องขึ้น แล้วคุณ list ออกมาเลยออนไลน์ต้องใช้อะไรบ้าง อันนั้นแหละ นอกจากคุณจะเป็นคนที่ต้องใช้เองแล้วนะเห็นไหมผลิตเองใช้เอง จากนั้นคุณก็ยังเอาไปสร้างรายได้ต่อได้ด้วย มันคือยุคทองของเรา คุณแค่อยู่กับมันใช้จัดวางของมันจัดผ้าทุกอย่าง element บนเว็บเขามีให้คุณใช้สำคัญคือคุณทดลองได้เลย เพราะว่ามันฟรี โอเคไหมนอกจากเราทำ template ได้แล้ว Canva ยังสร้างรายได้จากการที่คุณวาดรูป ง่ายๆ แล้วก็เอาไปเป็น element บน Canva ถ้ามีคนมาใช้ถ้ามีคนมาใช้รูปนั้นคุณจะได้สตางค์ด้วย และคุณจำไว้เลยว่าวันนี้เราอาจจะเจอแค่ Canva อนาคตมันจะต้องมีเว็บแบบนี้ขึ้นมาอีก แล้วถ้ามันมีเว็บแบบนั้นมาอีกเรื่อยๆ คุณลองคิดดูสิ ตอนนั้นคือคุณเป็นหมดแล้ว คุณรู้ช่องทางแล้ว คุณมีหน้าที่แค่ไปเรียนรู้แล้วก็ไปใช้มัน แล้วคุณก็เอามาช่องทางการตลาดของเรา จบสำคัญที่สุด point มันอยู่ตรงนี้ สร้างงานครั้งเดียวแต่สร้างรายได้อัตโนมัติ มันอัตโนมัติยังไง เพราะมันขายบนออนไลน์คุณจำได้ไหมแล้วคุณจำได้ไหมช่องทางเดียวที่จะทำให้คุณมีอิสรภาพทางการเงินทั้งหลายเนี่ย financial freedom ที่หลายๆคนอยากจะได้อะมีเงินเข้ามาแม้ตอนที่หลับมันทำไมถึงทำได้ เพราะมันขายตอนออนไลน์ช่วงแรกมันอาจจะยังขายได้ไม่เยอะ มันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเราจะต้องเริ่มสร้างตัวไง สร้างพอร์ตสร้างรายได้ของเราถูกไหมมันอาจจะไม่ใช่มาถึงมันหลายคนมักจะตกม้าตายแล้วไปไม่ถึงเป้าหมาย คือคุณจะคิดว่ามันเป็นการขายของที่อยู่ตลาดนัด เราได้จับเงินเลยถูกไหมแต่ว่างานออนไลน์งานทรัพย์สินดิจิตอลของเราอ่ะมันต้องใช้เวลาในการสะสม ความเป็นออนไลน์ทุกอย่างอ่ะ skill ออนไลน์ทุกอย่างใช้เหมือนกันหมด พอมันทำเงินให้คุณนะ มันจะทำพอมันเริ่มทำเงินปุ๊บมันจะไม่ได้ทำที 10 เหรียญแล้วเพิ่มมา 20 เหรียญนะพอมันทำเงินให้คุณปุ๊บเดือนแรกจะเป็น 10 เหรียญเดือนถัดไปมันจะเป็น 200 เหรียญเดือนถัดไปมันจะเป็น 300 เหรียญถ้าคุณสม่ำเสมอในการส่งงานแล้วเนี่ยช่วงแรกถ้าคุณปั้นร้านปั้นพอร์ตของคุณนะคุณมีหน้าที่คือเพิ่ม skill ของคุณต่อไปแต่จากนั้นนะพอมันเริ่มเยอะมันเริ่มมี ชิ้นขายดีเราเริ่มมีงานเราเริ่มเข้าใจตลาดเริ่มผลิตเร็วทีนี้มันก็จะจากที่มันจะกลายเป็นรายได้น้อยๆเป็นแค่รายได้เสริมอ่ะมันเป็นรายได้สร้างตัวเหมือนที่ป๊อปมาอยู่ตรงนี้ได้เพราะอันนั้นเลย